สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็อยากจะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะสวนครัวมากับเมนูผัดผักกาดขาวเต้าหู้ใส่หมูสับค่ะ เมนูนี้เนี่ยอร่อยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ที่สำคัญไม่ใช่ผัดผักแบบซ้ำซากจำเจทั่วๆไปเขา advance ขึ้นมานะคะ ด้วยการมีเต้าหู้ไข่ กรอบๆใส่ลงไปด้วยนะคะ วัตถุดิบสำหรับเมนูนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยผักกาดขาว เต้าหู้ไข่ เนื้อสัตว์นะคะ จะเป็นเนื้อหมูสับหรือว่าเนื้อไก่ก็ได้ แป้งข้าวโพด อันนี้เอาไว้สำหรับชุบตัวเต้าหู้ทอดนะคะ ซอสหอย ซีอิ๊ว น้ำตาล กระเทียม แล้วก็พริกค่ะ โดยวันนี้เนี่ยเราไม่ได้กำหนดอัตราส่วนของอะไรเลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหน แล้วก็ทำมากทำน้อยแค่ไหนก็เอาตามที่เราสะดวกได้เลยนะคะ วัตถุดิบหลักๆเนี่ยก็มีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มทำกันเลยค่ะ โดยเราจะเริ่มจากนำพริกแล้วก็กระเทียมมาหั่นกันก่อนนะคะ วันนี้เราหั่นพริกเป็นหั่นเป็นฉลับเฉียงแบบนี้นะคะ เพราะว่าเผื่อใครไม่รับประทานเนี่ยจะได้เขี่ยออกได้ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า รับประทานเข้าไปแล้วจะกัดโดนพริกนะคะ ส่วนกระเทียมเนี่ยเรานำเขามาสับหยาบๆแบบนี้ค่ะ เมื่อเราสับพริกกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำของผักกาดกันค่ะ ทำในส่วนของผักกาด ผักกาดขาวของเราเนี่ยเราจะแยกเขาออกมาเป็นใบๆนะคะ เราจะไม่หั่นทั้งหัวเลย เพราะว่าบางทีเนี่ยตามซอกใบหรือว่าตามชั้นใบเนี่ยเขาอาจจะมีพวกหนอนตัวเล็กๆอยู่นะคะ หรือว่ามีสิ่งสกปรกอยู่เนี่ยเราจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ พอเราแยกออกมาเป็นใบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำเขาไปล้างให้สะอาดค่ะ เมื่อล้างจนสะอาดดีแล้วนะคะ เราก็นำเขามาใส่ถ้วยเพื่อสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็นำเขามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเราจะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ เพราะว่าเวลาที่เรานำไปผัดแล้วเขาเหี่ยวลงเนี่ย เขาจะได้ไม่เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย อันนั้นจะดูไม่ค่อยน่ารับประทานเท่าไหร่นะคะ ให้เป็นชิ้นใหญ่ๆที่เหี่ยวแล้วก็จะยังดูเห็นผักได้ชัดเจน แล้วก็ดูน่ารับประทานมากกว่านะคะ ตอนนี้เราก็หั่นผักเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพักในส่วนของเจ้าผักกาดขาวไว้ก่อนนะคะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาทำตัวเต้าหู้กันค่ะ เต้าหู้ไข่เนี่ย เพื่อนๆต้องหั่นอย่างเบามือนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาเละได้ค่อนข้างง่าย หั่นเขาออกมาจากเปลือกได้แล้วเนี่ย เราก็นำเขามาหั่นเป็นท่อนขนาดพอดีคำนะคะ หั่นเป็นชิ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำเขามาคลุกกับแป้งข้าวโพดค่ะ เพื่อที่เวลาทอดเนี่ยเขาจะได้กรอบยิ่งขึ้น ใครจะเปลี่ยนจากแป้งข้าวโพดเป็นแป้งทอดกรอบก็ได้ หรือว่าใครจะไม่คลุกแป้งก็ได้นะคะ สามารถนำลงไปทอดในน้ำมันร้อนๆได้เลย วันนี้เราเลือกใช้เป็นแป้งข้าวโพดเพราะว่าเขามีความกรอบแบบนุ่มนวลกว่านะคะ เมื่อเราคลุกแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทอดกันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วจากนั้นก็ใส่น้ำมันสำหรับทอดลงไปให้ กะว่าให้พอเยอะพอที่จะท่วม ตัวเต้าหู้ของเรานะคะ พอน้ำมันร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปทอดได้เลยค่ะ ทอดไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนกว่าเต้าหู้ของเราเนี่ยจะกรอบแล้วก็สีสวยดีค่ะ ทอดจนเต้าหู้ของเรากรอบแล้วก็สีเป็นสีเหลืองทองเรียบร้อยนะคะ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยค่ะ ทอดเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นำไปเรียงใส่จานที่เราจะใช้เสิร์ฟไว้ได้เลยนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาทำตัวผัดผักกันค่ะ ใช้น้ำมันที่เราทอดเต้าหู้เมื่อสักครู่นะคะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะใส่ลงไปในกระทะเลย แล้วก็ตั้งกระทะด้วยไฟปานกลางนะคะ พอน้ำมันเริ่มร้อนดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่พริกแล้วก็กระเทียมลงไปผัดค่ะ ผัดให้พริกกับกระเทียมเนี่ยพอหอมนะคะ เมื่อผัดจนพริกกับกระเทียมหอมดีแล้วเนี่ยเราก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปค่ะ วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูสับนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นพวกเนื้อสัตว์ทะเลก็ได้ หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นตัวไก่ก็ได้นะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าเนื้อสัตว์ของเราเนี่ยจะสุกดีค่ะ เราจะไม่เติมน้ำลงไปในระหว่างผัดเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราใส่ผักลงไปเนี่ย ผักของเราจะคายน้ำออกมา ก็จะทำให้มีน้ำเจิ่งออกมานะคะ อันนี้เนี่ยผัดแห้งๆไปก่อนได้เลยค่ะ ถ้าหากว่าเราใส่น้ำลงไปเวลาที่ผักเขาคายน้ำออกมาแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ผัดผักของเรามีน้ำออกมาเยอะเกินไปนะคะ พอเราผัดจนหมูของเราสุกดีแล้วเราก็เร่งไฟเป็นไฟแรงนะคะ แล้วก็ใส่ผักกาดขาวที่เราหั่นเอาไว้ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากใส่ผักกาดขาวลงไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปได้เลยนะคะ ใส่ซอสหอย ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อค่ะ ผัดไปสักแป๊บหนึ่งนะคะ จนกว่าผักกาดขาวของเราเนี่ยเขาจะเริ่มคายน้ำแล้วก็เริ่มอ่อนตัวลงนะคะ เราจะผัดให้เขาอ่อนลงประมาณนึงไม่ถึงกับเหี่ยวจนแบบว่าเป็นแบนๆลงไปอย่างนั้นก็จะดูไม่น่ารับประทานนะคะ แล้วก็ผัดจนเขาพอเริ่ม เหี่ยวลงเล็กน้อยก็พอเราก็ปิดไฟแล้วก็นำมาจะเสิร์ฟได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวพอเราทิ้งไว้สักแป๊บนึงเนี่ยผักของเราเขาก็จะเหี่ยวลงกว่าเดิมอีกค่อนข้างเยอะนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปเสิร์ฟก็อย่าลืมแต่งหน้าด้วยผักชีนะคะ เป็นการเพิ่มสีสันให้กับจานอาหารของเราค่ะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูผัดผักกาดขาวเต้าหู้ใส่หมูสับของเราในวันนี้ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็การที่เราทำรับประทานเองเนี่ยก็เราก็สามารถมั่นใจได้นะคะ ว่าเราล้างผักอย่างสะอาดทำทุกขั้นตอนอย่างสะอาดด้วยมือของเราเองนะคะ เพียงเท่านี้เราก็รับประทานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิปค่ะสำหรับวันนี้ทางช่องสวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ